สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเมื่อนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ ห้าเจ็ดแปด ค่ะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางเลขลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะงวดที่ผ่านมานะคะแนวทางของปู่กับเข่าเนาะค่ะคุณผู้ชม ปู่ให้วิ่งรูด เจ็ด กับ หก เนาะค่ะ กับมา เจ็ดสอง เนาะค่ะคุณผู้ชม เข่าทั้งวิ่งรูดนะคะ แล้วก็จับคู่กับแม่นนะคะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาติดตามกันต่อเนาะคะว่า ปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ งวดวันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะแม่หมูจะพาไปเบิ่งห้องน้ำเนาะค่ะคุณผู้ชม ปู่เปลี่ยนประตูห้องน้ำแล้วก็ชักโครกใหม่นะคะ
เอาไปหาปูน้ำกันพี่น้องปูว่าเอาไปทายให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่
เอาเพิ่นลงมือแล้วบ่
แม่น
ค่ะ เริ่มแล้วแม่นบ่ค่ะ
แล้วผู้นี้แหละครับ
โอ้
คันบ่คำก่อน
ท่านผู้ชมเอาไปหาปูน้ำกันนะครับผม
<laughs> ค่ะ โอ้ตั้งหัวส้วมจะแล้วมื้อนี้
บ่มือก็ใช้ได้
ค่ะ
เพราะเขาจะไปหาปูนอยู่
อืม
เฮ็ดตามขั้นตอนน่ะนะ
จ้าพ่อ
เออเงินเขาบ่หลายก็ตามอันนั้นบ่ได้จ้างสร้างจ้างหยังหรอก
โอ้เฮ็ดเองแม่นบ่ค่ะพ่อ
โยกก็เฮ็ดเองตัว
เลี้ยงช่วยกัน
เออซอยกัน
จ้า
สามคนสี่คนเอากันอยู่นี่ล่ะ
<laughs> ค่ะ เอาท่านผู้ชม เข้าไปหาปูน้ำกันนะคะ ปูจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ
ว้ายจะแข็งทุกงวดทุกงวดได้ให้แล้วอ่ะ
<laughs>
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับห้องน้ำให้ให้สร้างไม่เฮ็ดเลยเนาะปูเนาะ
เออสร้างอยู่บ้านนี่ละ
อ่ะเพิ่นก็ว่าไม่เฮ็ดเอาบุญนี่ปูเพิ่นว่าบ่ได้เอาค่าแรงมาซอยปู
อ่า ค่าแรงก็มาว่าง่ายๆก็คือกันเฮ็ดจ้างคันจ้างคนคันเฮ็ดฟรีเขาก็บ่อยากมาเฮ็ดเด้
<laughs> ครับปู
ต้องมีค่าเนียมจิตน้ำใจให้เขาเจ้าเออ
อ่าอ๋อ อ่านะครับพ่อ
เขาเจ้าก็มีลูกมีเมียมีครอบมีครัวหากินเท่ากำคือกันนั่นล่ะ
อ๋อนั่น อ่าปูก็จะมีน้ำใจให้ท่านผู้ชม
ก็เขาเจ้าแล้วแต่เขาเจ้าสิเว้ากันเอากรรมการเนาะวัดนั่นล่ะอยู่หั่นก็ได้
ครับ อ๋อ
ไม่ซี่เลยครับ
เอา มาแรงจริงๆนะปูเนาะมาแรงชุดบอยูอีหลีปูหาเจ็ดแปดพี่น้องลาวพัฒนาปูแม่นได้อพี่น้องได้อเห็นไหมครับ ปูว่ามาตัวเก่าเด้อวิ่งรูดเจ็ดไปเลยนะปูนะ
อืมเอามาก็ผู้ก็เว้าอยู่อืมมันมาได้คือเก่าออกแล้วมันก็ออกได้คือเก่า
อ่า ออกได้ที่เก่าเอาธรรมชม
อ่า เห็นบ่
เอฟซี
เจ็ดสองออกล่างมาออกล่างอีกน่ะ
อ่ะ เอฟ ซี ถามเขามาหลายอยากซอยปูนะปูเฮ็ดห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาพูด
อ่า คือบ่ลงว่าโทรให้แน่ว่าซั่น เอฟ ซี ว่า
<laughs> ปูจะบ่มีเวลารับปูมันจะหลายอ่า
<laughs>
นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปูประตู เอฟ ซี เพิ่นว่าให้เอาเป็นประตู พี วี ซี สำเร็จเด้อปูเด้อ
เออว่าเอาแบบนั้นสิเอาแบบนั้นละ
ครับผมอ่า
จักสี่บาน
ซีบาน
บานละสองพันกว่าประมาณนี้
ครับผม
อืม
อืม
แต่ว่า เอฟ ซี มันก็โอนมาให้อยู่ทั้ง
ครับ
ท่าพระให้หมื่นหนึ่ง
ครับผมมือนันกระทั่งระยองจากระยองเพิ่น
อ่า อ่าเงิน เอฟซี โอนมาให้กับแปดพันกว่า
ครับผม
ก็ซื้อทักโคมาว่าเดียวตัวละพันสองสี่ตัว
ใส่ซีโตเล่นมาปัว
อ่าบานกับแนวแนวสายยางสายยางพร้อมสายยางนะอ่า
ครับ สายสายสีดอ่า ให้โยมผู้เฒ่าผู้แก่จะได้เขานั่งง่ายๆนะปูเนาะ
มัน เออพอเฮ็ดไปนี่ล่ะ
<laughs>
ได้ทำได้ก็เฮ็ดไป
อ่ะเอาสาธุให้เขาอีกนะปูเด้อลาวพัฒนาวันศุกร์ที่สิบหกนี่ปูรุ่นรัฐบาลไทยและก็รุ่นลาวพัฒนานำ
ส่วนมากมันมันจะมากำลังวันมัน
แม่นบ่ปู
มันสิบห้าก็ออกกำลังวันที่ห้าเนาะ
ครับ
บัดนี้กำลังวันที่เจ็ดเมื่อวานเนี่ยมาไปนำกันดอกไปตัวเรื่องดอก
ครับ ครับ
ก็เลยเด่นเจ็ดให้
สี่สามเกือบแตกนะปูนะเป็นสี่สี่
เอาไปติดนี่เด้
ครับสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ก็เลยติดแปดกับสี่
อืม อืม
เอาลาวปูนะครับลาวพัฒนา
ได้ตัวเก่าอีก
ได้ตัวเก้าบ่ปู
มันออกเจ็ดสองงวดก่อนออกล่างบัดนี้มันได้ตัวเก่าอีก
เอาคือจะออกอย่าว่ามาเจ็ดสองอีกแล้วปูคือจะหลายรอบแต่
อ่า
<laughs> อืมลาวพัฒนาท่านผู้ชม วันศุกร์ที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมืออื่นรุ่นรัฐบาลไทยแล้วก็รุ่นลาวพัฒนาต่อนะครับ
วิ่งรูดบนล่างหกกับเจ็ด
เอาได้ตัวเก้าติปู
ตัวเก่ามันออกเจ็ดสองเด้ครับเฮ็ดได้ตามสูตรนั่นเด้
มันเจ็ดสองตัวเก้าก็เลยได้ได้เด่นตัวเก้าอีก
อ่า หกศูนย์หกสอง
ครับ
เจ็ดสอง
ครับ
เจ็ดสาม
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดหก
ครับ
เจ็ดศูนย์เนี่ยไม่ถึงได้ซ้ำนี่แหละมันเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ครับ โอ้ มีเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ได้จังที่เออบัดนี้ก็เลขเบิ้ลมันที่
เบิ้ลใส่ข้างนี่ก็ได้ปู
เบิ้ลมันจะมีอยู่สองสอง
ครับ
หกหก
ครับ
ศูนย์ศูนย์ประจำวัน
ครับรถจางเสียงรถจางท่านผู้ชม
เจ็ดมันมาแล้วบัดนี้สิบตอนหนึ่งเป็นสิบสองระวังสอง
เอาเลขกำลังวันวันศุกร์ตัวไหนปัว
ยี่สิบเอ็ด
ตัวไหนก่อนครับ
กำลังวันศุกร์มียี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสอง
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองเอาสีแดงปูเน่น
อืม เดินไปที่หก
เด่นไปที่หก
อ่า
ผู้ใดมักรูดนี่หกงวด
วันวันศุกร์มีกำลังวันยี่สิบเอ็ดแต่ว่าหก
อ่า
เพราะว่าเจ็ดมาสองงวดแล้ว
ครับ
นี่แหละ
อืม ท่านผู้ชม โอ้ เด่นให้เน้นๆเลยนะปูเนาะ เอาท่านผู้ชม อันนี้อันนี้ของเก่า ของเก่าวันพุธเด้อพี่น้องเด้อปูเน้นให้คักเจ็ดแตกเจ็ดสองตรงๆปูว่ามาตัวเก่า นะครับอันนี้ของวันศุกร์ที่สิบหกนะครับ เลขหกด้วยครับนี่พี่น้อง นะครับเลขหก นะครับท่านผู้ชม ใส่หวยก่อนปูเขาจะว่าสิบเอ็ด วันที่สิบหก
เมื่อนั้นหล่นทั้งเลขเล่าหล่นทั้งเลขรัฐบาล
<laughs> เอานะครับ หกกับเจ็ดมันมาปู
หกกับเจ็ด
เด่นไปที่หก
หก
อ่าเลขประจำวันสองหกศูนย์
สองหกศูนย์
เลขกำลังวันสองหนึ่ง บอปู
กำลังวันยี่สิบเอ็ด
กำลังวันยี่สิบเอ็ดสิบสองหนึ่งเป็นสิบสอง
อ่าสิบสองหนึ่งเป็นสิบสอง
อ่าเด่นที่หกด้วยพี่น้องเด้อหกศูนย์หกสองเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับถ้าเบิ้ลคือสองสอง หกหกศูนย์ศูนย์เลขประจำวันสองหกศูนย์
หกหกศูนย์ศูนย์ อ่า
อ่าท่านผู้ชม ปูเน้นให้หกศูนย์หกสองเจ็ดสอง
แล้วระวังระวังตัวนี้ความเด้อเบิ้ลนะฮะมันเบิ้ลมันจะอย่างมันเบิ้ลนั่น
อ๋อครับ
สองหางเนี่ย
นะครับหกศูนย์หกสองเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดศูนย์นะครับถ้าเบิ้ลถ้าเบิ้ลคือ
ตัวเก้านั่นน่ะเจ็ดสองนั่นน่ะ
ถ้าเบิ้ลคือเลขประจำวัน
ปัจจุบันมันออกแล้วบ่ออกอีกได้ออกอีกได้คือเก่าดิ
สองสองหกหกศูนย์ศูนย์โอ้จะออก เบิ้ลอ่าจะออกตัวเดียวสามเทียกับโอ้นปู
เออ เอฟซีว่า มันออกแล้วบ่น่าจะมาอีกว่าซั่นออกเก็บสองตัวเก่าอะบ่ซั่นหงายหลังบ่
อ่า เอาท่านผู้ชมนะปูเน้นให้แล้วนะครับผม ให้โชคดีและพี่น้องได้สาธุบุญนะครับเนาะกับผู้ที่ได้ร่วมซอยปูสั่งเปลี่ยนประตูห้องน้ำเปลี่ยนชักโครกนะพี่น้องเนาะแบบปูเน้นให้แล้วครับผม ครับหกกับเจ็ดเด่นที่หกครับหกศูนย์หกสองเจ็ดสองเจ็ดหกตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ
ตัวนี้ก็ออกแล้ว
ครับ เหลือนี่แล้วเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่
ตัวนี้ก็ออกไปแล้วนี่ออกไปแล้ว
ครับ
นี่ก็เคยออกแล้ว
อ่า
สองสองหกหกวันศุกร์
ครับ เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ตัวร่อง
งวดนั้นมันออกน้ำกันเบิดเลยเนาะ
ครับผมทับเบิลสองสองหกหกศูนย์ศูนย์ครับขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม
วันศุกร์
ครับสาธุนะพี่น้องให้โชคให้มานให้เง่งเรื่อยๆพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ